สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราลง สิบสองจุดสอง สอง ใบ แล้วก็เทอร์โบ สิบแปด สอง ใบ ชุดนั้นว่าสวยแล้วใช่ไหมคะ แต่มีลูกค้าคอมเมนต์มาค่ะ ถามว่า สิบสองจุดสอง ไอดอกไฟเตอร์สเปคตัวท็อปเนี่ย ใบละ แปดพันเจ็ดร้อย สามารถเล่นจับคู่กับเบส สิบแปด สอง ใบได้ไหมคะ มา เดี๋ยวให้คลิปนี้เป็นตัวตัดสินเลยค่ะ เราใช้ power ตัวเดิมค่ะ power สี่ channel นะคะ channel ละ แปดร้อย วัตต์นะคะ ลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า
นี่บ่ที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแนน อยู่คนละแดนยังได้มาเป็นแฟนกัน พี่เป็นหนุ่มไทย ข้ามฟากจากเมืองบึงกาฬหอบใจสมสารขึ้นทางปากสันธานี ออกจากปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโส พี จึงเกิดตำนานฮักสองแผ่นดินทันที ผ่านมาหลายปีฮักเขาบ่เคยห่างกัน บ้านโพนเจริญคือหังฮักเขาสองคน ผ่านกี่แดดฝน กี่หนาวบนทางสร้างฝัน กอดกันร้องไห้ หลายคราวยังสู้กัดฟัน หยัดยืนข้างกัน แม้วันเหนื่อยยากปางตาย ด้วยเกียรติผู้ชายอ้ายให้สัญญา บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหา มาให้ จะรักสาวลาว ให้เท่าชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหัวใจ ที่ทนสู้มาด้วย กัน